หยุดดูวินาทีนี้ ถ้าคุณอยากเห็นความแกร่งของทหารไทยในระดับโลก นี่คือภารกิจที่เดิมพันด้วยชีวิตและศักดิ์ศรีบนแผ่นดินแอฟริกา สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมใน 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เสียงสัญญาณเตือนภัยดังสนั่น ทหารไทยขยับทันที ไม่มีคำว่ารีรอ เพราะนี่คือการซ้อมแผนเผชิญเหตุที่ดุเดือดที่สุด ของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ ไทย เซาท์ซูดาน ผลัดที่ 6 พวกเขาไม่ได้ไปแค่สร้างทาง แต่พวกเขาไปเพื่อประกาศศักดาความพร้อมในนามสหประชาชาติ คุณผู้ชมครับ ล่าสุดสดๆ ร้อนๆ พี่น้องทหารช่างของเราที่เซาท์ซูดาน ยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้น โดยการจัดฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุตามแผนของพื้นที่รับผิดชอบส่วนใต้ หรือ Sector South ในขั้นที่ 3 ย้ำนะครับว่านี่คือขั้นที่ 3 คือระดับที่ต้องใช้ความตื่นตัวสูงสุด เป้าหมายคืออะไร คือการป้องกันสถานที่สำคัญภายในค่ายทหารสหประชาชาติทอมปิง หรือ UN Tomping Compound สถานการณ์จำลองบีบคั้นให้ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การจัดกำลังชุดสนับสนุนเคลื่อนที่เร็ว หรือ Quick Reaction Force ชุดรบที่พร้อมปะทะและเข้าระงับเหตุได้ทันทีที่เกิดเรื่อง งานนี้ไม่ได้เล่นๆ เพราะเขาซ้อมกันถึง 3 ช่วงเวลา ตามคำสั่งจากกองบัญชาการพื้นที่ส่วนใต้ เพื่อทดสอบความล้า ทดสอบสติ และทดสอบการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน บอกเลยว่าเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว ทหารไทยเราความพร้อมเกินร้อย หัวใจเกินล้าน คุณผู้ชมลองคิดดูสิครับ ในสภาวะกดดันกลางแดดร้อนระอุของเซาท์ซูดาน แต่ทหารไทยเรายังรักษามาตรฐานความปลอดภัยให้ชาวโลกได้ขนาดนี้ น่าภูมิใจขนาดไหน ใครเห็นภาพการฝึกแบบนี้แล้วรู้สึกฮึกเหิมเหมือนผมบ้าง คุณคิดว่าการส่งทหารไทยไปปฏิบัติภารกิจสันติภาพแบบนี้สำคัญต่อชื่อเสียงประเทศเรายังไง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์ อย่าปล่อยให้ข่าวดีๆ แบบนี้เงียบหายไป กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม 28HB News ในทุกช่องทาง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความมันและสาระดีๆ แบบนี้ จำชื่อเราให้ดี 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ